สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พร้อมเรียนกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแก้วค็อกเทลกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ
แก้วไฮบอล แก้วทรงตรงทรงสูงนี้บรรจุน้ำแข็งได้ประมาณ 8-12 ออนซ์ หรือ 23-35 เซนติลิตร เหมาะสำหรับค็อกเทลที่เสิร์ฟพร้อมน้ำแข็ง รูปทรงของแก้วช่วยให้เครื่องดื่มเย็นและคงสภาพคาร์บอเนตเอาไว้นั่นเอง หลายคนมักใช้สลับกับแก้วคอลลินส์ แก้วทรงสูงแบบเดิมนั้นสั้นและกว้างกว่าแก้วคอลลินเล็กน้อย แก้วทรงสูงสามารถใช้เสิร์ฟค็อกเทลประเภทเหล่านี้ รัมโค้ก วิสกี้โค้ก หรือจินทอนิก 2. แก้วทอมคอลลินส์ แก้วคอลลินส์เป็นแก้วคล้ายๆกับแก้วไฮบอลที่สูงกว่า แคบกว่า และมีความจุที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยที่ 10-14 ออนซ์ แก้วทรงสูงนี้ช่วยให้ค็อกเทลของคุณเย็นอยู่เสมอ และเหมาะสำหรับเครื่องดื่มที่เจือจางด้วยน้ำแข็งจำนวนมาก และมีส่วนผสมของเครื่องดื่มมากกว่า1ครึ่ง แก้วคอลลินมีชื่อมาจากค็อกเทลของทอมคอลลิน แต่ใช้สำหรับค็อกเทลที่เสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งก็ได้ ซึ่งมักจะเสิร์ฟกับเครื่องดื่มเหล่านี้ ทอมคอลลินส์ โมฮิโต พาโลมา 3. แก้วร็อกส์ เรียกอีกอย่างว่า Old Fashion หรือ Lowball Glass แก้วร็อกมีลักษณะที่กว้างและมีความหนา ต่างจากแก้วอื่นๆที่พูดไปก่อนหน้านี้ แก้วร็อกออกแบบมาเพื่อให้เก็บน้ำแข็งและมิกเซอร์จำนวนมาก และยังสามารถใส่เครื่องดื่มที่ผสมจากสุราเป็นส่วนใหญ่ รูปร่างของแก้วช่วยให้ส่วนผสมที่เยอะมากมาย ผสมให้เข้ากันได้ และเติมน้ำแข็งก้อนใหญ่หรือ2ก้อน เสิร์ฟค็อกเทลคลาสสิกเหล่านี้ด้วยแก้วร็อกจะดีที่สุดครับ Old Fashion Negroni Sazerac 4. แก้วมาร์ตินี่ แก้วมาร์ตินี่น่าจะเป็นแก้วค็อกเทลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ด้วยรูปทรงตัว V จึงทำให้มันเหมาะกับการจิบเครื่องดื่มแบบเบาๆ และเหมาะสำหรับเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เล็กน้อยหรือไม่มีเลย คุณอาจจะได้ยินหลายๆคนเรียกแก้วมาร์ตินี่ว่าแก้วค็อกเทล แก้วมาร์ตินี่นี้ใช้เสิร์ฟค็อกเทลเหล่านี้ครับ มาร์ตินี่ Cosmopolitan และ Sidecar 5. แก้วมาการิต้า แก้วมาการิต้ามีสัญลักษณ์เป็นขอบกว้าง ซึ่งทำให้มีพื้นที่สำหรับการตกแต่งมากมาย ด้วยความกว้างของขอบแก้ว ช่วยให้ผู้ที่กำลังดื่มเพลิดเพลินไปกับกลิ่นหอมของเครื่องดื่ม จากการจิบแต่ละครั้ง ในขณะเดียวกันก็ได้ลิ้มรสของขอบเกลือ หรือขอบแก้วเคลือบน้ำตาล แก้วมาการิต้าเหมาะสำหรับการเสิร์ฟค็อกเทลเหล่านี้ มาการิต้า Neat Frozen หรือ On the Rock Daiquiri 6. แก้วเฮอริเคน แก้วทรงสูงนี้มีรูปร่างคล้ายดอกทิวลิป มีขอบบานและก้านสั้น เดิมทีแก้วเฮอริเคนออกแบบมาสำหรับค็อกเทลเฮอริเคน แก้วเฮอริเคนสามารถใช้เสิร์ฟค็อกเทลเมืองร้อนชนิดใดก็ได้ ด้วยขอบแก้วที่กว้างทำให้สัมผัสถึงรสชาติผลไม้และส่วนผสมอื่นๆได้ดีมาก เตรียมบาร์ของคุณสำหรับเสิร์ฟค็อกเทลผลไม้ในแก้วเฮอริเคนด้วยเครื่องดื่มเหล่านี้ครับ ค็อกเทลเฮอริเคน พินาโคลาดา และสิงคโปร์สลิง 7. แก้วซอมบี้ เดิมทีแก้วนี้ถูกออกแบบมาเพื่อค็อกเทลที่ชื่อซอมบี้ ซึ่งเป็นส่วนผสมของน้ำผลไม้ เหล้ารัม และเหล้าอื่นๆ เป็นแก้วค็อกเทลที่มีความสูงและแคบที่สุด ซึ่งช่วยให้เครื่องดื่มมีสีสันสดใส และความจุขนาดใหญ่มีไว้เพื่อเก็บความเย็นของค็อกเทล ซึ่งแก้วประเภทนี้จะใช้กับเครื่องดื่มเหล่านี้ เทกิล่าซันไรส์ และซอมบี้ 8. Copper Mug แก้วนี้มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ที่เหมาะสำหรับการดื่มเครื่องดื่มเย็นๆในวันที่อากาศร้อน ค็อกเทลที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ใช้เสิร์ฟในแก้วประเภทนี้ก็คือ Moscow Mule